อ่าฮะ เออ อ๋อ ถ้าศัตรูหลับอยู่หรือเผลออย่างเงี้ยเราสามารถจดกดโจมตีก่อนได้เลย เขาเรียกว่าสายบวก อ่า เนื้อเรื่อง
一瞬よ。
อ่า เรากดสกง skill อะไรเองแบบ อ่า
素晴らしい時は
แล้วเราก็ต้องกด ulti เองเหรอ
やがて過ぎ去る。お別れの時間よ。
อ่ะ เออ สวยโว้ย สวย ชอบอ่ะ มันจะมีให้เราเปิดเล่นไหม จริงๆ คือผมได้ได้ได้ spoil มาเรียบร้อยแล้วนะ จากคนที่เล่น beta test นะครับ เอาจริงผมเคยได้รับสิทธิ์ในการเล่น beta test นะครับ แต่ว่าผมรับสิทธิ์ไม่ทัน <laughs> ผมผมรับสิทธิ์ไม่ทันนะครับ
他人の後始末は私の仕事じゃない。そうでしょ、カフカ。
เพราะว่าผมผมตื่นสายด้วยวันนั้น โอเค สวัสดีด้วยครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม Honkai: Star Rail แล้วผมก็เพิ่งจะได้ อันนี้ก็เป็น First Touch นะครับ อะไร เกมจะทำการ restart ยังวะ เดี๋ยวมา โอเค ผมนึกว่าตัวเกมมันจะปิดไปเลย อ๋อ มัน restart ให้เราแบบไม่ได้ปิดตัวเกม คือผมก็ใช้ Action Recorder นะครับ ใช้เป็นระบบอัด gameplay นะ ก็เลยไม่ใช่แบบสกรีนทั่วไปเหมือนครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วถ่ายแบบสกรีนใช่ไหม อันนี้ก็เป็นเกม ทำไมเขาค้างค้างหน้าจอเนี่ย เฮ้ยพี่นาย เฮ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น หรือว่าเราต้องรีเกมจริง อ่ะผมขอสิบวินาที ถ้าสมมติว่าต้องรีเกมจริง เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา เดี๋ยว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 ขอเวลาแป๊บเดียว ห้าสิบห้าแล้วจะห้าสิบห้าแล้ว โอเค รี ไป พุ่งทะลุอากาศอวกาศไปเลย รถไฟกาลเวลาเดนไลเนอร์ สถานีต่อไปจะเป็นอนาคตหรืออดีต ชิก้าโนนา เก่าไปปะวะ เพลงนี้ขึ้นเลยนะเพลง เฮ้ย เอาไปทำช็อตได้ฮะ ชิกังโอนามิโอซึดาเซเต โอเคครับ หยุดหยุดก้าวก่อน หยุดก้าวก่อน หยุดก้าว แนวแนว โอ้ยเฮียตัวอะไรวะน่ะ โอ้มันมาแล้วนั่นอะไรอ่ะ เตือนภัยเตือนภัย
Leave the evacuation quickly!
ทำการอพยพเข้าอพยพอพยพ เอ่อมันยังปรับเสียงเป็นเสียงภาคญี่ปุ่นไม่ได้ครับ คือผมอยากได้ภาคญี่ปุ่นอะ คือผมเริ่มเกมใหม่ได้ปะ คือคือคือผมอยากได้ภาคญี่ปุ่นมากกว่า เฮ้ยระวัง ไม่เอาภาคอังกฤษ
<laughs>
นะ
Seems I came at a bad time.
ท่าทางท่าทางฉัน จะ
No, no. I think you couldn't have timed it better.
มาไม่ถูกจังหวะนะ ไม่หรอกฉันว่าเธอมาทันเวลาพอดีอะนะ ไม่สามารถปรับภาพเป็นภาคอังกฤษได้ครับ
No. I don't know.
ผมขอข้ามผมผมข้ามส่วนนี้เพราะว่าผม
Got it.
Copy.
ไม่ชอบภาคอังกฤษ
But if you...
คือผมไม่ไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบภาษาอังกฤษนะครับ แต่ผมไม่ชอบภาคภาษาอังกฤษครับ คือผมดู
After all,
ผมดูซีรีส์ภาษาอังกฤษได้นะ
Elio didn't put it in the script.
แต่ผมไม่ชอบแบบนี้ครับ ผมไม่ ชอบ
Why would it matter?
อะไรที่มันดูเป็นอนิเมะผมไม่เอาเลย ที่ภาคภาคอังกฤษไม่เอาเลย ตัดตัดออกมาเลยครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่ดีครับ แต่ว่าไม่ชอบจริงๆ
This won't take long.
มันเป็น Turn Based อาร์ พี จี นะครับผม อ่า รู้แล้วรู้แล้ว เราเราข้ามเราข้ามฉากนี้ได้เลยได้ไหม อ๋อ เสียงดนตรีออกเสียงภาคขอเสียงภาคเปลี่ยนเปลี่ยนเสียงภาคได้ไหม เออ เดี๋ยวเปลี่ยนเสียงภาคไม่ได้หรอทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมต้องให้ผมเป็นเสียงอังกฤษด้วยอ่ะครับ คือคือผมไม่เอาได้ไหม คือ คือคือคือผมไม่ไม่ต้องการนะครับ เสียงภาษา ผมไม่ผมคือผมเป็นอย่างนี้จริงๆผมผมผม ผมผมเป็นครูอะครับผมผมผม ผมเป็นผมโอตาคุครับ ผมไม่ค่อยชอบใจครับ นี่ไงเปลี่ยนได้โอเค เอ่อคุณภาพระดับกลางแล้วกันครับ เพราะว่าผม เกรงว่าในอนาคตข้างหน้า มันจะต้องทำให้ผม แกลกแน่นอนครับ ผมเชื่อครับ ผมเชื่อนะครับว่าเกมนี้จะทำให้คอมผมระเบิดได้นะครับ เหมือนกับ Genshin Impact นะครับ ที่ผมต้องปรับระดับต่ำสุดเพื่อให้คอมผมเล่นได้ครับ ขนาด การ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ แล้วนะครับ แต่ว่าเพราะว่าด้วยความที่เป็นโน้ตบุ๊กนะครับ ไม่ใช่คอมใหญ่ ใครอยากให้ผมเล่นเกมลื่นๆนะครับ ก็ donate มาได้นะครับ แต่ถ้าอยากเห็นผมเล่นภาพกากๆอย่างนี้ต่อไปก็เรื่องของคุณ <laughs> ครับ เออหลายคนคงอาจจะตั้งคำถามกับผมแล้วว่าทำไมคุณไม่ชอบภาคภาษาอังกฤษขนาดนั้นเลยเหรอ ขนาดหนังที่คุณดูยังเป็นภาคภาษาอังกฤษนะภาษาอะไรกับแค่เกม มันเป็น feeling อะครับ มันเป็น feeling คือ คือคือผมจะพูดยังไงดี ให้ ให้แบบไม่ดูเกินไปสำหรับการเล่นเกม ก็เหมือนกับคุณดูอนิเมะอะครับ คุณคุณโอเคกับการที่คุณดูซับภาษาอังกฤษเหรอครับ ผมผมถามคำเดียวว่าคุณโอเคเหรอครับ คือคือคือคุณโอเคไหมอะครับ ที่ต้องดูซับภาษาอังกฤษอะครับ เออ คุณก็ไม่โอเค คุณคุณก็ไม่โอเคใช่ไหมเพราะว่าคุณก็ไม่ได้แบบเก่งภาษาอังกฤษ แต่ว่าการที่ฟังภาษาอังกฤษอะมันจะทำให้คนฝึกใช่ไหมแต่มันผมไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คือผมด้วยความที่ว่าผมเล่นเกมอะแต่แล้วถ้าเป็นสมมุติว่าตัวละครมันดูเป็นแอนิเมชันหรือดูเป็นอนิเมะครับ เกมอะผมไม่เอาภาษาอังกฤษเลยนะ ไม่ใช่ว่าผมไม่เรียนไม่ไม่ชอบภาษาอังกฤษ ผมชอบภาษาอังกฤษมากๆ แล้วผมต้องเรียนภาษาอังกฤษ คือผมต้องใช้ภาษาอังกฤษทุกวันเนี้ย แต่ว่าการเล่นเกมอะ feeling อะแล้วถ้าเป็นเกมที่มาจากเอ่อ import จากประเทศญี่ปุ่น ถึงแม้ว่าค่ายเกมจะเป็นจีนก็จีนก็ตาม แต่ว่าด้วยความที่ว่าเกมมันออกสไตล์อนิเมะออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับ คือคุณจะยอมฟังเป็นภาษาอังกฤษอะครับ ยกเว้นว่าคนที่เขาชินชินกับอย่างนี้แล้วเขาไม่ได้เรื่องมากอะครับ แบบผมคือผมเรื่องมากครับ ผมพูดอย่างนี้ดีกว่า คือคือผมเรื่องมากครับ ผมผมค่อนข้างค่อนข้างเรื่องมากเลย
反物質レギオンって
เนี่ยเนี่ย
いつの間にこんなに弱くなったのかしら。
ความความต่างของภาคภาคภาษาอังกฤษกับภาคญี่ปุ่นอ่ะ มันจะมีความแบบ
私が引き寄せられる兵力はこれだけ。
ไม่ใช่ว่าภาคอังกฤษไม่ดีนะ แต่ว่าผมชอบ
あなたもここがレギオンの主力に狙われるのはごめんでしょ。
ผมชอบเป็นความอนิเมะครับ จะจะจะว่าเป็นโอโอตาคุก็ใช่ครับ ผมผมเป็นโอตาคุครับ
こんな奴らじゃ列車の連中を食い止めるのは無理ね。
คือผมเล่นเกมพวกนี้ผมไม่เคยใช้ภาษาอังกฤษเลย
安心して、終末獣も一匹来てるから。
ไม่ใช่ว่าผม ไอ้นี่นะก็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 จะว่าอย่างไงก็ได้นะแต่แต่นั่นแหละ ติดตาม community เรา เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปติดตามเหมือนนึงผมไม่ชอบผมไม่ชอบอะไรแดงๆ ไม่ชอบ อ่านได้หมด อ่านได้หมด ไม่ชอบ อะไรอะไรติดแดงไม่ได้ไม่ได้ เอาออกกันหมด อ่า แจ้งเตือนอย่าอย่ามีอย่ามีอย่ามีอ่าฮะ เออ อ๋อ ถ้าศัตรูหลับอยู่หรือเผลออย่างเงี้ยเราสามารถจดกดโจมตีก่อนได้เลย เขาเรียกว่าสายบวก อ่า เนื้อเรื่อง
一瞬よ。
อ่า เรากดสกง skill อะไรเองแบบ อ่า
素晴らしい時は
แล้วเราก็ต้องกด
やがて過ぎ去る。お別れの時間よ。
ulti เองเหรอ อ่ะ เออ สวยโว้ย สวย ชอบอ่ะ มันจะมีให้เราเปิดเล่นไหม จริงๆ คือผมได้ได้ได้ spoil มาเรียบร้อยแล้วนะ จากคนที่เล่น beta test นะครับ เอาจริงผมเคยได้รับสิทธิ์ในการเล่น beta test นะครับ แต่ว่าผมรับสิทธิ์ไม่ทัน <laughs> ผมผมรับสิทธิ์ไม่ทันนะครับ
他人の後始末は私の仕事じゃない。そうでしょ、カフカ。
เพราะว่าผมผมตื่นสายด้วยวันนั้น น่ารักจังเลยน้องคนนี้น่ะ
もういいじゃない。で、さっきのはどこにあったの、銀狼。
座標は適当に決めた。
ซิลเวอร์วูฟอ่ะ
こだわりはない。あのボイドレンジャーの行く先が気になるの？
เนี่ยเนี่ย ผมไม่พากนะ ผมไม่พาก ผม ผมเสพ
全然気にしてないわ。
ผมขอเสพบรรยากาศ คือเกมนี้ผมขอ
ただ何回見ても
ไม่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 ลงเนื้อเรื่องมากแล้วกันครับ
君のやり方って不思議だなって思っただけよ。
เพราะว่า
現実データを修正しているだけ。
อ่าหลายคนน่าจะ ดู channel อื่นๆเพื่อดู
言及する価値はない。
อ่า เนื้อเรื่องเรียบร้อยแล้ว ส่วนผมก็ขอลุยแบบ เป็นแบบในแบบของผมแล้วกันนะครับ
さっきから何を見てるの？
แต่ถ้าใครวอนอยาก
そんなに面白いのかしら。
เห็นเนื้อเรื่องก็บอกผมได้
私にも見せてちょうだい。
แต่ส่วนตัวผมก็คงไปเล่นเกนชินนะครับว่าเกนชินผมก็ยังต้องฟาร์มนะครับ
ヘルタのおもちゃ、宇宙ステーションに収集してある器物のリスト。
例えば？
เกมนี้ก็ต้องดูกันต่อไปว่าผมผลจะออกมาเป็นยังไงนะ ว่า
この銃は
ผมผมผมจะไปทางไหนนะครับ
照準に入った生物にゼロからひゃくまでって。
それのどこが興味深いのよ。
自分の点数が気にならない？
そう。じゃあ道中見つけたら試してみましょう。目標地点はどこかしら？
左の扉の奥の通路を進むと、何らかの器物が置かれた部屋がある。
性格はそこにあるの？
それが、性格が。
อะไรอ่ะ กดเบอร์สอง อ๋อ สับได้ อ่ะ กดตรวจสอบ บนเทอร์มินัสแจ้งว่าอพยพด่วนนะครับ เจ้าหน้าที่ต้อนรับเคาน์เตอร์จึงปฏิบัติตามคำแนะนำ โอเค อ่ะ เก็บ เก็บ อันนี้อะไร อ่า อ๋อ อ๋อ ฟาร์มพวกอะไรอย่างนี้ได้ อันนี้ไม่ได้นะครับ อาวุธเจ๊แกเป็นปืนนะ แต่ว่าใช้ดาบในการโจมตี อันติ อันติเป็น อันติเป็นปืน อ๋อ ก็น่าสนใจ น่าสนใจ โอเค quest ให้มาตรงนี้นะครับ
この先は宇宙ステーションの中心エリアだ。
ข้างหน้ามันคือพื้นที่ใจกลางของสถานีอวกาศคุณจะมี
反物質レギオンのボイドレンジャーがたくさんいるはず。
วอยกัจเจอร์ของกองทัพ อันติแมตเตอร์เยอะแน่ๆ
ふん、そう。
ไอ้แน่ โจมตีก่อนได้เปรียบนะครับ ทุกคนน้องๆ อ่า ลดค่าสถานะด้วยสำหรับโจมตี
タイミングが悪かったようね。
อ่ะ กด คิว โจมตี อ๋อมันมีเกาะด้วยเหรอ
へえ、敵がリポップした。
いや。
เออโห
ちゃんと立ちなさい。
อ๋อมี combat ด้วยเหรอ อ่า โอเค
バトル体験を改善しないと。
อ๋อ เป็นเหมือนเคาน์เตอร์เหรอ
ふん、このスピードで遅すぎる。
อ๋อ อุ้ย skill สวยอ่ะน้อง น้อง skill สวยมากเลยอ่ะ พี่ พี่อยากเปิดให้ได้น้องมากเลย ถ้าน้องมีในกาชานะเสียเป็นแสนแขนไม่ได้จับแน่เกมนี้เนี่ย ดูดูท่าแล้ว มันจะมีพรมเพชรไหมเวลาเราเปิด อ่า ได้จริงด้วย อ่าโอ้ยเติมเติมเลือด โอเค ออกเป็นแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี แบบ Open World Turn Based นะครับ ใช่ไหม มันต้องเรียกเป็น
止まって。
Turn Based Open World ใช่ไหม เพราะว่ามันสำรวจได้ถูกป่ะ
前に何かいるわ。
<coughs> ไอ้พวกนี้ออกแนว Abyss Order บนอวกาศยังไงก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่า setting ของโลกนี้นะครับ
どうやら
ยังสู้กับพวก Order อยู่หรือเปล่านะครับ
待ち伏せされていたのは私たちみたい。
แต่ว่าเป็น Honkai Impact อะครับ
でも残 念なことに囲まれたのは彼らね。
มันเป็น Honkai Star Rail นะครับ
呼吸するその感覚、覚えておいて。
อ๋อ โอเค skill ต่อสู้ อ่ะ รู้แล้ว รู้แล้ว รู้แล้วจ้ะ รู้แล้วจ้ะ อ่า
こんなすぐ餌にかかるなんてね。
พอว่าแต้มหมดเราก็ไม่สามารถใช้ อ่า skill นั้นได้
あっ。
อ่า แล้วจริงๆจริงๆเราข้ามตรงจุดนี้เลยก็ได้นะ
おい。
มันมีเล่น auto ด้วยนะครับ ดูท่าแล้วนะ
タイミングが悪かったようね。
Twin Twilight โจมตี สเปซมู
お別れの時間よ。
ปัง ชอบอ่ะ น่ารักอ่ะ ถึงแม้จะรู้อยู่แล้วก็เถอะว่าเจม
誰もいないわ。ちゃんと避難したのね。
เจเป็นนั่นแหละนะครับผมผมยังไม่ spoil นะ
ヘルタが自ら指示したのかしら。
โอ้โห ผมไปดูมาแล้วอ่ะ
訪問ログを見ると、
คือคือผมรู้ spoil เรียบร้อยแล้วว่าเจ๊เป็นเจ๊เป็นใคร
この女は半年間ここに来ていない。
คือ คือรู้หมดแล้วครับ
聞いたことない名前ね。
ผมไม่น่ารู้เลยอ่ะ เอาจริง
あ、確かエリオは、私たちがヘルタに会うことはないって言っていたわ。
เอาจริง เอาจริงไม่น่ารู้เลยครับ
性格はどこ？
エリオの脚本に性格の具体的な位置は書かれてない。つまり彼の見た未来で。
私たちは物理的な移動手段で性格を見つけるわけじゃない。
เออ
この宇宙ステーションには
อ่ะ
信じられないようなものが多くあるから、そういった器物があってもおかしくはない。
วัตถุหายาก อืม
器物で器物を隠す。確かにあの女がやりそうなことね。
ซ่อนวัตถุหายากไว้ในวัตถุหายาก นี่มัน Inception แบบไหนวะเนี่ย
で、ずっとリストを見てるけど、手がかりは見つけたのよね。
必要な手がかりは全て揃っている。あとはちょっとしたテクニックを駆使するだけ。
น่าจะเป็นตัวเราหรือเปล่าครับ ที่เป็นวัตถุหายากอะครับ
部屋にある端末設備を調べて。そこに器物があるかもしれない。
วัตถุหายากนะ น่าจะใช่ครับ
わかったわ。
ให้เดานะ
君のパフォーマンスを見せてもらうわね。
เดาเดาประมาณนี้ครับเดาประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือยังไม่ได้เลือกตัวละครว่าจะเป็นชายหรือหญิงนะครับ แต่ แต่ผมเรียกผู้หญิงอะครับ <laughs> เหมือนเดิมทุกๆครั้งก็คือผมจะเลือกตัวผู้
宇宙ステーションの隅々まで。
あったとしても罠のはず。ヘルタの収集しているものが見えるところに置いてあるわけがない。
หญิงนะครับ คนที่จะซ่อนของเขาไม่โชว์กันตรงๆอะครับ เขาจะแอบไว้แบบ แบบบางคนซ่อนของแบบเนียนๆใช่ไหม เขาจะซ่อนแบบให้เห็นจะๆไปเลยอะครับ อ้าว เราไม่สามารถกระโดดได้เหรอเนี่ย ไว้เสียดายอ่ะ นึกว่ากระโดดได้
あら？
โอ้โห เอ้ย อะไรวะ มึงเอา
この端末、
การกระโดดของฉันคืนมานะ
メモリがなくなってる。
หน่วยความไม่อยู่แล้ว มีคนเอาหน่วยความจำออกนะครับ โอเค
ここは監視室。
ไหนบอกว่าจะไม่อ่านในเรื่องไง
データを削除して逃げたんだと思う。
มันติดไม่นิสัยไงคุณ
よくあること。
โอเคครับครับครับ
こうやって探してても効率が悪い。もう、こっちに来て。
で、どうするつもり？君の案を聞かせてもらおうかしら。
監視システムをハッキングする。
แฮกกิ้งสลึก
ふーん、なるほどね。ヘルタの収集。
シンプルだけど効果はある。ほら見つけた。
โอเค เมื่อกี้ผมไปรับโทรศัพท์มาครับ ขออภัย อ่ะ ตรวจสอบครับ
これは？
นี่มันอะไรนะ
器物ナンバーにいちいち
วัตถุหายากหมายเลขสองหนึ่งหนึ่ง
ブラインドゾーン。簡単な光の屈折により
ไบสปอต
エリア内の物体を視認しにくくする。
พื้นที่หักเหแสงอย่างง่าย ทำให้วัตถุที่อยู่ในพื้นที่นั้น
けど他の物体が目立たなくなった途端、
ไม่สะดุดตาแต่หากมองไม่เห็นสิ่งของอื่นแล้ว
その姿は浮き彫りになる。
ของในนั้นก็จะเปิดเผยออกมา ว้าว
ヘルタってば、こんなチャチなおもちゃを使って自分のお宝を隠してるの？
ว้าว ฉลาดนะเนี่ย
簡単なトリックほど見破りにくい。
ใช้ของธรรมดาให้มันดูลึกลับอะไร สุดยอดว่ะ
私たちのモットーでもあるでしょ。
เออ วิธีการที่ง่ายยิ่งหาเจอได้ยากครับ ก็ถูกนะครับ มันเป็นวิธีวิธีการของคนฉลาดนะครับ ยิ่งทำอะไรที่แบบมันดูแบบไม่ต้องลึกลับขนาดนั้นนะครับ ก็ยิ่งรู้สึกแบบมันมันหาไม่เจอครับ เหมือนกับที่คุณทำกระเป๋าตังค์วางไว้บนโต๊ะแต่คุณหาไม่เจอเพราะว่า
普通のホログラフィーに見える。
通ってみましょう。
มันเพราะว่ามันหาไม่เจอครับ
大丈夫。こんなところで。
เพราะว่ามันเป็นที่ที่หาง่ายครับ อ่า สมมุติว่าคุณคุณวางกระเป๋าตังค์ไว้ข้างๆมือคุณแต่คุณเอ้ยกระเป๋าตังค์หายไปไหนวะมองอีอ้าวอยู่นี่นี่เอง
へえ、さすが天才クラブのメンバーってところかしら。
อ๋อเนี่ยเหมือนเหมือนคุณวางโทรศัพท์ไว้แบบมั่วๆซั่วๆครับแล้วคุณเจอ
性格はすぐそこだ。
โทรศัพท์คุณวางอยู่ข้างๆมือแล้วคุณบอกเอ้ยโทรศัพท์อยู่ไหนวะก็หาไม่เจอสักพักหนึ่งสักพักอ้าวอยู่นี่เอง
急ごう。
<laughs> เคยเคยเป็นกันใช่ไหมล่ะเคยเป็นใช่ไหมล่ะ
独立した防御システムがある。
<laughs> เฮ้ยระบบป้องกันตัวเอง
どうやらヘルタにとって
เตลารอน
性格は一般的な収集品とは違うみたい。
คงจะเป็นของสะสมที่ไม่ธรรมดาสำหรับเฮตาเฮอตามันสรุปต้องอ่านเลยเฮอริเฮอ
取り出せる？
もちろん
ตาปะ
ヘルタが天才だとしてもハッカーの領域では私にかなわない。
สำเนียงญี่ปุ่นจะออกเป็นฮาเลตเฮเลตาเฮเลตา
さすがね。じゃあ媒体の。
เฮตาเฮตาไม่ได้ต้องเฮเลตาโอ้คนสวยชอบมากเลยชอบอาเจคนนี้มาก
媒体の準備ができた。
ตัวเดินเรื่องพร้อมแล้วให้เธอตัดสินใจแล้วกันนะ
あなたが決めて。
エリオが言っていたわ。この選択は多くの変化をもたらすって。
อ้าว ชายหรือหญิง
エリオは、
เออ
この選択を下すのはあなたでないといけない、
แป๊บหนึ่งนะครับ
とも言っていた。どうしたの？
อ่ะสเตล่าไป
ぼーっとして。手放したくない？
สลับตัวเดินล่างเป็น
そうね。今までずっと性格を奪ってきたけど、送り出すのは初めてだから。
เพราะว่าใน trailer มันเป็นตัวละครผู้หญิงนะครับ
彼女に新しい名前をつける？
そうね。
ฮารุฮารุสึเหมือนเดิม <laughs> ฮารุเฉยๆไม่ได้ฮารุสึ
これでいいわ。どれぐらい記憶が残ってるの、彼女。
เขาจะจำอะไรได้หรือเปล่านะ
少なくともあなたのことは覚えてる。
お目覚めの時間。
เสียบใส่ ได้เวลาตื่นแล้วเสียบใส่อย่างนี้เลยนะตื่นมาเจอเจ๊คนสวยนะครับเจ๊จ๋า
よかった。私を覚えているのね。
จะไม่จำได้ยังไงฉันดูพีวีมาหลายครั้งแล้ว <laughs> อ่ะ ยังยังมึนๆอยู่
聞いて。今とても混乱しているわよね。自分が誰で、なぜここにいるのか、これからどうすればいいのかわからない。
ใช่ใช่เจดูมีเหลี่ยม
私でも、これらは重要じゃない。
ครับ
重要なのは、
ครับค่ะใครเป็นคนพากย์วะ
私は君を一人、
เสียง
この宇宙ステーションに残して立ち去ること。だから、今からはもう過去のことを考えたり、自分を疑ったりする必要はないわ。聞いて。これから君は
เสียงเสียงดูคุ้นมากเลยอะครับ อันนี้คือ
数えきれないほど危険な目にあって、
คุณแม่คุณแม่เขาทำนายอนาคตไว้ให้เราแล้วเหรอ
恐ろしい状況に身を置くことになる。
แบบ spoil อนาคตลูกเต็มที่อย่างงี้ปะ
でも、美しい出来事にもたくさん出会うわ。旅の終わりには、君を悩ませてきたすべての謎が解き明かされるの。
อ่า อ่า
これがエリオの予見。そして、君がたどり着く未来よ。気に入ったかしら。
อ๋อ อนาคต
次の場所へ。用意された未来のために道を切り開くわ。
อนาคตที่ถูกเขียนไว้มันไม่สนุกหรอกครับ มันต้องปูด้วยตนเองนะครับ ถึงจะถูก อนาคตที่เรา
錦織のように、君と私は
สามารถคว้าด้วยตัวเราเองถึงจะดีที่สุดครับไม่ต้อง
一度に一本の金しか折れないけど、それはやがて美しい文様になるわ。
ให้ใครมาวาดหรือเขียนไว้ให้ครับ นี่เป็นคำคมของผมครับ
もういいでしょう。
จงจำและนำไปใช้นะครับ
脚本によれば、正規。
โอเค อย่าผมข้ามเลยนะครับ
わかってるわ、銀狼。
เพราะว่า
もう少し、
ผมบอกแล้วโอ้โหผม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 มาดู gameplay ผมจบ
もう少しだけよ。もう時間みたい。
gameplay แล้วผมพอแล้ว
私。
เข้าเข้าสู่
選択の機会があるときに、
โอเคครับครับฟ้าก็ขอตัวลาแล้วครับ
自分が後悔するようなことはしちゃ。
โอเค เราก็ต้องหลับ น่าจะยังไม่ถึงจุดที่เราต้องเปิดกาชาใช่ไหม โอ้ผมน่าจะเล่นแค่แบบเอาไม่ไม่ไม่ถึงชั่วโมงครับ วันนี้เอาแค่แบบ พอพอดีพอดีแบ่งเป็นสอง part แล้วกันถ้าถ้าสมมุติว่าคลิปคลิปนี้ถึงครึ่งชั่วโมงครับแล้วคุณฟังมาถึงตรงนี้ก็คือผมแบ่งเป็นสอง
この前の座標は宇宙ステーションから発信されたものじゃない。
part เรียบร้อยแล้วครับ ส่วน part แรกก็จะเป็นสิบหกนาที เพราะว่าผมจะทำคลิป
こんな時に
อ่า
まだそんなこと気にしてるの？
ทำคลิปไว้สำหรับต่อไปไปไป
うちらの目の前にいるのは生きた人間。
part ที่สองแล้วกันเนาะ ก็
これだけは間違いないでしょ。
ก็เหลือคลิปละยี่สิบนาทีดี ก็เชิญชวนนะครับ คลิปละยี่สิบนาทีแล้วกันนะ อ่ะคลิปละยี่สิบนาทีสำหรับเกม Honkai Star Rail นะครับ
心拍、脈拍ともに弱いな。美月。
え、うちが？
เฮ้ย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 
ま、待って、起きたよ。
อย่ามาละรำปามฉันนะ อย่ามาคิดจะมาจูบฉัน
大丈夫？うちの声は聞こえる？
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นผู้ชาย
自分の名前は覚えてる？
ถ้าเรียกตัวเพศชายว่า น่าจะเกเรนะครับ ฉันจำอะไรไม่ได้เลย
それは相当まずいね。
ผมจำได้ว่าคนนี้
頑張って思い出せない？
ไอมินเป็นคนพากย์นี่ใช่ไหม ฉันชื่อว่าฮารุสึ
よろしく頼む。俺は炭鉱。こっちは美月なのかだ。
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่คนละคนคนละคน
この宇宙ステーションは反物質レギオンの襲撃に遭い、俺たちは
เราไม่เรายังไม่เจอน้องคนนั้นโอเค
アスター所長の依頼を受けて救援に来たんだ。
อ๋อคนนี้น้องมัสน้องมัสชื่อน้องมัสคนพากย์ชื่อยุยโอกุระนะครับ เราไม่ถามอะไรเยอะ
主制御部分に戻るんだ。
ไม่ไม่เน้นเรื่องครับเน้นเน้น
アスター所長と避難した研究員がそこにいる。
เน้นฉากต่อสู้นะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตัด part ก่อนนะครับอันนี้ part ที่หนึ่งขอจบลงแค่นี้ก่อนนะครับใครที่จะดูต่อ part ที่สองรอวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าคลิปนี้อัพวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เวลาเที่ยงครึ่งนะครับก็คือเวลาที่คลิปนี้ลงพอดีส่วน part ต่อไปก็จะลงในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนเรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้ามาชมกันได้นะครับเพราะจริงๆแล้วผม อัดคลิปยาวแต่ว่าตัดเป็นสอง part นะครับเนื่องจากว่าเพื่อให้เวลามันกระชับและไม่มากเกินไปกว่า ยี่สิบห้า นาทีนะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ See you next part ครับผม บ๊ายบาย